สวัสดีครับพวกเราดูมันดิครับ
ครับ
เริ่มก่อน
ไปเลยนะ
ยังยัง
อ่ะ
โอเคครับ
ทีมดูมันดิครับวันนี้กับ HOWE Award ครับ
ครับผม
มาร่วม
ครับผมก็
ครับผม
บ้าง
อ่าก็วันนี้พวกเราทั้งหมดเลยนะครับผมก็มาร่วมงาน
ครับ
HOWE ten Anniversary Award สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็ครบรอบ สิบ ปีของทาง HOWE แล้วนะครับผมที่อยู่คู่คนไทยมาครับ
ครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากฮะที่ได้รับเชิญมาที่งานประกาศรางวัลวันนี้นะครับ
ครับ
สิบปีแล้วพี่เจมส์ไงครับกับ HOWE Award ครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่แบบให้เราแบบมาเป็น guest รับเชิญในงานนี้ แล้วก็แบบได้มาร่วมลุ้นรางเอ่อร่วมลุ้นรางวัลด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับผมก็ขอให้มีคอนเทนต์ดีๆและให้ทุกคนได้ดูไปเรื่อยๆนะครับผม
ครับก็อยากให้ HOWE Award เนี่ยอยู่คู่กับพวกเราไปอีกยาวไกลอีกยาวนานเลยนะครับ
ผมก็ขอให้ปังๆอยู่กับพวกเราผลิตสื่อคุณภาพแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ของเราเพิ่งเสร็จสิ้นจาก fan meet เนาะ
ใช่ครับ
ต่างประเทศเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็
หนาวครับ
เป็นไงนะ
หนาว
หนาวหมายถึงว่าตอนไหน ตอนนี้หรือตอนอยู่ญี่ปุ่น
ตอนอยู่ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นหนาวแล้วก็
โอเค
ไปเดินเที่ยวสนุกมากแล้วก็มีงานด้วย
ครับ อ่าใช่ จริงๆเราไปญี่ปุ่นเราไปเป็น fan meet ครับผมของ Cutie Pie นะทั้งที่โอซาก้าแล้วก็ที่โตเกียวสองรอบเลย
ด้วยใช่
นะครับผมก็สนุกมากๆแฟนๆตอบรับดีมากๆครับ
ได้ได้พลังจากแฟนคลับแบบที่อยู่ต่างประเทศเราเป็นยังไงมีแบบเออภูมิใจหายเหนื่อยเขาตามไปแบบ support เราอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแฟนคลับที่ที่นั่นนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับผมก็จะเป็นจะมีแบบความน่ารักมากๆของแต่ละคนนะครับผมก็จะมีเหมือนกับเขาจะทำแบบเหมือนสติกเกอร์ หรือว่าทำเป็นเป็น gift เล็กๆอะครับให้กับพวกเราแล้วก็เหมือนกับเป็น gift ติดตัวของพวกเขาเพื่อจะโชว์ว่าเออเนี่ยโชว์แบบยังไงโชว์เป็นโชว์ว่าเขาแบบ
ชอบ
ใช่
แล้วเหมือน
มากนะสื่อสารกับเราอะไรอย่างเงี้ย
เพราะด้วยมาตรการที่ที่นู่นเขาแบบ
ใช่
ตอนตอนดู fan meet เขาไม่ให้พูดครับผมเขาก็มีวิธีสื่อสารเพื่อให้เราได้รู้ครับผม
ครับ ครับ
ใช่ครับแล้ว
ไม่แต่ตอนนั้นนั่งนั่งดู
ใช่
fan meet ที่ญี่ปุ่นนะครับผม
ใช่
เอ่อเขาเงียบมากทุกคนเงียบมากทุกคนเป็นระเบียบมาก
ใช่ เขาจะตบมือก็ต่อเมื่อตอนที่แบบทุกทุกคนแบบให้ตบอ่ะ
ใช่ครับเพราะเป็นมาตรการของที่นั่น
ใช่แล้วเหมือนทางแฟนๆญี่ปุ่นเขาแบบก็แบบน่ารักมากๆด้วยครับเหมือนเขาจะแบบใส่ใจแบบเรื่องเล็กๆน้อยเกี่ยวกับเราเนี่ยครับผมเหมือนแบบแต่ละคนแบบก็จะมีความชอบที่แบบแตกต่างกันใช่ไหมครับเหมือนแฟนคลับเขาจะแบบไปสืบมาไงครับแล้วแบบพอเขารู้ว่าเราชอบอะไรเขาก็จะแบบเหมือนเอาสิ่งนั้นมาให้เราเนี่ยครับแบบใส่ใจ detail เล็กๆน้อยๆของเราครับน่ารัก
มีของที่ระลึกอะไรที่แบบแปลกไหมที่แบบเออเขาให้เรามาเราไม่คิดว่าเราจะได้สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยลูก
น่าจะเป็นนี่ปะที่แผ่นร้อนครับ
อ่า
ใช่เพราะว่าเหมือนกับที่ญี่ปุ่นหนาวใช่ไหมครับแล้วทีนี้เราก็จะจะได้ของจากแฟนคลับก็คือถุงร้อนนะครับผม
แล้วเราก็กำลังจะกลับไทยแล้ว
แต่แต่ช่วยชีวิตได้เยอะเลยครับ
ช่วยเยอะเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวถามหน่อยนะว่าเราสองคนเนี้ยไปก็ได้ไปถ่าย vlog ด้วย เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
อืม
เออใช่
เกาหลีอะ
ก็แบบเออจริงๆแล้วคือเราไปที่เกาหลีก่อนนะก็แบบไปกับพี่ซีและน้องนิวก็คือของเราจะมีถ่ายเป็นนิตยสาร แล้วก็พอเราถ่ายนิตยสารเสร็จปุ๊บพี่ออปชั่นก็เลยแบบชวนไปญี่ปุ่นด้วยก็แบบไปถ่ายคอนเทนต์ไปถ่าย vlog อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เหมือนกับได้โอกาสได้ไปเป็น guest ของพี่ซีนิวครับผมก็ต้องขอบคุณทางพี่ซีนิวด้วยนะครับผมที่เอ่อเชิญเนทเจมไปเป็น guest ครับผมก็ได้เจอแฟนคลับชาวเกาหลีแบบน่ารักมากครับ
ใช่ใช่
อ่ะพูดถึงอีเวนท์ที่เพิ่งเกิดเมื่อวานนี้หน่อยฮาโลวีนแต่ละคนแต่งตัวแบบอะไรทำให้แต่ละคนเลือก character นั้นมา
ครับ
ก็อ่ะเริ่มที่เนทเนทนะครับเนทเลือกจาก It ครับผมเป็น Pennywise ครับผมเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบชอบดู It อยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราลองแต่งตัว Pennywise ในธีมปีนี้ดีกว่าครับผมใช่น่าสนุกดีแต่ว่าทุกคนก็น่าจะเห็นว่าแป้งลอกหมดเลย
ไม่แบบมันเป็นแบบ
ก่อน
เป็นแบบ
หลัง
คอนเซ็ปต์เขาใช่ไหมที่เหมือนกับตอน
จะแปลกๆ
It ตอนจบก็คือจะแบบน่าจะแบบหายไป
อิดอิดตอนตาย
เออตอนตายโอเคตอนตายด้วย
ใช่ครับส่วนเอ่อส่วนของเจมก็เป็นเอลฟ์อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบหลายๆคนบอกว่าอยากเจมแต่งเอลฟ์ใช่ไหมเจมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าแต่งเอลฟ์อ่ะเหมือนเขาจะจับทางได้ก็เลยแบบเป็น dark elf อะไรเงี้ยครับใช่
เข้าสู่ยุคมืด
ใช่ Into the Darkness
Into the Darkness ครับผมส่วนแม้เป็น The Mask นะครับผมหน้ากากเทวดา คือผมเห็นนะทุกคนอ่ะอย่างอย่างอย่างเน็ตอ่ะครับทาหน้าขาวแล้วปากแดงแล้ว
อ่า
มีแบบทุกคนทาหน้าหมดเลยแม้แบบทาหน้าสีอะไรดี
อ่า
The Mask ละกันสีเขียวไปเลย
อุ้ยแต่ชุดนี้เลยนี่ใช่ไหม
อะไรนะครับ ไม่ใช่สีเหลือง
สีเหลืองวันนี้
ใช่ใช่
ชอบ The Mask อะไรอยู่แล้ว
จริงๆชอบชอบชอบดูอยู่แล้วด้วยครับตั้งแต่เด็กๆฮะแล้วก็เลยแบบอ่ะโอเค ผมเป็นตัวนี้แหละ สีเขียวมาเลยฮะ
เขียวเด่นมาเลย
ครับ
ครับ ส่วนนัทนะครับผมนัทก็เป็นชักกี้ครับผมเพราะว่าเหมือนนัทก็คือชอบชอบดูแบบว่าชักกี้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับผมแล้วก็คือชักกี้เขาจะเป็นเหมือนแบบเป็นตุ๊กตาเด็กที่แบบไม่มีใครอยากมีติดไว้ที่บ้านเนี่ยครับซึ่งนัทก็เลยอยากแล้วมันก็มีความแบบความแสบความน่ากลัวอย่างเงี้ยครับซึ่งนัทอยากเป็นอยากลองเป็นแบบนั้นดูครับผมก็เลยแต่งเป็นชักกี้
ครับ แต่ว่าพี่อยากมีติดไว้ที่บ้านนะครับ
อุ้ย
เทต่อเลยฮะ
ไม่กลัวไม่กลัวชักกี้เอามีดมาแทงแบบว่าแทงหัวใจอย่างเงี้ยครับตอนกลางคืน
ก็ของผมเจอที่ญี่ปุ่นครับ ไปที่ญี่ปุ่นก็เจอเป็นตุ๊กตาแบบผีไร้หน้าฮะก็เลยแบบอ่าอันนี้แหละเพราะมันอยู่ในหัวก็เลยแบบ
เออ
อันนี้แล้วก็อีกอย่างมันคือเหมือนเราด้วยครับพี่เนทชอบชอบบอกว่าเราเราเราเหมือนครับ
อ๋อถ้าน่าน่า
แล้วพอพอทำออกมาคือน่ารักมาก
ใครอันนี้ใครบอกน่ารักมากอะ
ทุกคนครับ
อ๋อทุกคน
ได้ได้รับโหวตที่หนึ่งเลยได้รับโหวต costume ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งครับโหวตเห็นไหมมีคนโหวตให้ด้วย
ครับ
ผมชอบน่ารัก
ครับผมผมก็แต่งเป็นโจ๊กเกอร์ครับเมื่อคืนก็จริงๆก็เราไม่เคยแต่งอะไรแบบเยอะขนาดนี้แบบมีมีรอยสักที่หน้าอกแล้วก็แบบแต่งหน้าจัดทำผมสีเงี้ยครับผมก็ก็รู้สึกเท่ดีครับก็เลยเลือกวันนี้มาครับผม
ครับ
เดี๋ยวว่า
ยกให้ใครเป็น เอ็ม วี พี ของเมื่อวาน
ยิมเลยครับ
น้องยิมครับ
ยิมยิมได้รับโหวตมาก
โหวตเป็นเอกฉันท์แล้ว
มีอีกหนึ่งคนฮะมีนิวด้วยครับ
เออใช่นิว
ใช่นิวน่ากลัวมากโดนแกล้งที่แบบลานจอดรถคือแบบ
จริง
ใครโดนแกล้งอยู่
ตานิวอะ
โดนแกล้ง
ผมก็โดน
โดนเหรอ
ก็โดน
โดนไล่แล้ว
โอ้น่ากลัวมาก
จริงเหรอ
เป็นแผลเลย
ไม่เขาแต่งเสร็จก่อนเขาก็แกล้งคนอื่น
ใช่ครับ
ส่วนเราแต่งเสร็จปุ๊บไลฟ์เลย
ใช่
อ่ะงั้นย้อนไปที่งานหน่อย อัปเดตหน่อยซีนิ่งเฮียภาคพิเศษ
เอา
ครับนี่เฮียภาคพิเศษใกล้ที่จะถ่ายเสร็จแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
อีกอีกไม่กี่คิวก็คือเสร็จแล้วนะฮะก็เตรียมตัวรอรับชมได้เลยครับภายในปีนี้นะครับ
คิดว่า ได้ครับคิดว่าทุกคนน่าจะแบบกำลังแบบรอคอยกันอยู่แล้วครับผมก็เราเหลืออีกแค่แบบ location เดียวเท่านั้นครับผมพอถ่ายที่นี่เสร็จปุ๊บก็ปิดกล้องแล้วก็แบบว่าพร้อมแบบนำมาเสนอให้ทุกคนรับชม
ครับ
มี spoil ได้ไหมว่าฉากจิ้นฉากฟินมันจะแตกต่างเปลี่ยนเพิ่มเติมอะไรจากแบบภาคแรกครับ
เอ่อมีฉากที่มีฉากที่เป็น location แปลกใหม่แล้วกันครับ
ได้ครับ
เป็น location ที่แปลกใหม่ฮะแล้วก็ปั้นมากๆฮะอยากให้ทุกคนรอติดตามชม
ใช่แต่ในเรื่องแบบว่าความสวยของภาพหรือว่าเรื่องเพลงเนี่ยครับก็ยืนยันเลยว่าแบบมาตรฐานเดิมแน่นอนครับผมยังแบบสุดยอดมากชอบมากครับ
ครับ ใช่
หลายคนรอชมภาคพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
โอ้โหแบบรอกันแบบสนั่นมากเลยแฟนคลับรอชมภาคพิเศษ
อ๋อจริงๆพวกผมก็เป็นแฟนคลับของนิ่งเฮีย
เราไม่เป็น
ผมก็เป็นขับอย่าเล่นกับอานนท์ครับผม
ไม่ผมอ่ะ
ใช่ไงแต่อัปเดตหน่อยอย่าเล่นการนไป
เออยังไงครับยังไงครับ
ก็อ่าก็ตอนนี้ก็แบบว่ามาแบบจะถึงครึ่งทางแล้วครับผมแล้วก็แบบตอนนี้ก็เริ่มอ่าพอเรากลับมาจากที่เที่ยวปุ๊บเราก็แบบมาลุยงานต่อเลยอะไร
เริ่มเริ่มคิวหลังๆเขาเก้าสิบแล้วครับผม
ใช่
ก็น่าจะเสร็จภายในปีนี้แหละครับผม
ใช่ครับผม
พวกเรานี่เฮียเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับพี่พี่ที่เฮีย
ได้เลยได้เสมอครับ
แปลว่าปลายปีนี้เราก็จะได้ดูนิ่งเฮียภาคพิเศษส่วนต้นปีหน้าก็จะเป็นอย่าเล่นการนหรือเปล่า
อ่าครับผม
อันนี้ต้องรอทาง official ประกาศครับผม
เพราะว่ายังไม่ชัวร์เหมือนกัน
ครับ
สุดท้ายแล้วให้ทั้งหกคนฝากผลงานหน่อยค่ะ แล้วก็ฝากกิจกรรมต่อไปของทางดูมันดิที่จะมีในอนาคต
ก็อ่ะเริ่มเริ่มจากฝั่งฝั่งนี้ไหม
ครับผมก็
ได้ฝั่งฝั่ง
เริ่มจากเตอร์
งั้นเราเอา fan meet เกาหลีก่อน ผมก็หลาย ๆ คู่ก็ได้ไปเกาหลีแล้วก็มีคู่เรายังไม่ได้ไปก็เราสองคนจะมี fan meeting ที่ประเทศเกาหลีก็ประมาณ สิบเจ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
อยากฝากด้วยนะครับผม
นะครับตอนนี้ก็ยังยังทันนะฮะทุกคนยังยังทันค่อนข้างเยอะเลยนะก็อยากให้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เออความพร้อมความพิเศษเตรียมอะไรไว้พิเศษไหมที่จะไปโชว์ให้กับแฟนคลับ
แน่ๆครับพวกเรา
จริงๆ
จัดเต็ม
ใช่เพราะว่าเป็นธีมธีมปาร์ตี้คริสต์มาสด้วยครับผม
ใช่
เราก็จะมีของขวัญเตรียมไว้ด้วยครับผม
อยากให้ทุกคนมาร่วมปาร์ตี้คริสต์มาสกับพวกเรานะครับ ฝากด้วยนะครับ
ครับผมครับผม
ครับผมก็ยังไงก็ฝากนิ่งเฮียตอนพิเศษไปด้วยนะครับผมแล้วก็มีคอนเทนต์ต่างๆจากดูมันดีนะครับ ก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผมอาทิตย์นี้ก็จะมีอัปเดตเป็นคอนเทนต์แต่งหน้านะครับผมรอติดตามชมกันด้วยนะครับ
ของเราทำเป็นเจมส์
เจมส์ค่ะ
อ่าครับผมก็อ่าก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์ที่ on air อยู่ของเซียนสับรางนะครับผมก็ทุกวันพฤหัสเวลาสองทุ่มนะครับผมที่ช่อง วี ที วี นะครับก็ฝากพวกเราสองคนด้วยครับ
อานนท์ด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากติดตามอยากให้กับอนนท์ด้วยนะครับผมพวกเรานะครับน่าจะปีหน้าแหละครับผมฝากด้วยครับ
ครับครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ